แต่โบราณเราเนี่ยนะมันก็มีปัญหาเรื่องนี้มาแต่โบราณแล้วนะฮะ
คือจะเรียกว่าเป็นปัญหาได้ไหมเป็นพฤติกรรมเป็นพฤติกรรมธรรมชาติของมนุษย์ในการสืบเผ่าพันธุ์
เป็นประเพณีเป็นเป็นพฤติกรรม เป็นเป็นเป็นค่านิยมค่านิยมค่านิยมใช่เป็นค่านิยมนะฮะ
<laughs> ครับ
นะฮะ
เอาละผมจะกลับมาให้ตรงกับในเรื่องที่เชิญคุณหมอมาเนี่ยนะฮะตรงข้อที่ว่าผมต้องการสุขภาพอนามัยดี และรัฐบาลจะต้องให้บริการป้องกันโรคแก่ผมอย่างฟรี กับบริการการแพทย์ รักษาพยาบาลอย่างถูก อย่างดีอย่างถูกอย่างดี เจ็บป่วยเมื่อใดหาหมอพยาบาลได้สะดวก
ครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุข และทีมงานของคุณหมอเนี่ยรวมทั้งคุณหมอประเวศเนี่ยได้ข่าวว่าทำเยอะ
ครับ
ทำเรื่องนี้ไว้ตามที่อาจารย์ป่วยเขียนที่จริงทำมาก่อนอาจารย์ป่วยเขียนด้วย
ครับ
อย่างไรบ้าง
ครับ ก็ย้อนไปตั้งแต่ที่จอมพลปเนี่ยตั้งกระทรวงสาธารณสุขกันนะฮะเพราะว่าการอนามัยต่างๆเหล่านี้จะดีได้เนี่ยบริการต้องเข้าถึงประชาชน
อืม ฮะ
ไม่ใช่ประชาชนวิ่งเข้ามาหาบริการเพราะฉะนั้นก็เริ่มต้นพอตั้งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็สร้างโรงพยาบาล ให้ครบทุกจังหวัดในประเทศไทย ก็ทำสำเร็จนะครับ
คือสร้างกระทรวงสาธารณสุขภายในแปดวัน
ต่อมา ภายในแปดวัน
จอมพลปต้องการภายในเจ็ดวันเกินไปวันหนึ่ง
เกิดไปวันหนึ่งใช่แล้วหลังจากนั้นก็
หลังจากนั้นก็
เรียกว่าลุยสร้างโรงพยาบาล ตามต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะตามตามเริ่มต้นจากชายแดนก่อนเป็น
ครับ นั้นนี้ในนี้มีสุขภาพอยู่กี่ส่วนเนี่ย
มีสุขภาพอยู่ก็จริงๆหลายส่วนฮะหลายส่วนยกตัวอย่างเช่นนะยกตัวอย่างเช่นบอกว่า
หลายส่วน
เนี่ยพอกลางๆหน้าสองเนี่ยผมต้องการสุขภาพอนามัยอันดีรัฐบาลจะต้องให้บริการในที่ที่เมื่อกี้พิภพอ่านไปเนี่ยนะฮะ
ฮะ
เวลานี้เนี่ยทำได้ ทำมาได้ไกลแล้วแต่ยังต้องทำต่อไปนะเพราะว่า
ผมต้องการอากาศบริสุทธิ์
ใช่
สำหรับหายใจน้ำบริสุทธิ์สำหรับดื่ม
ใช่ ใช่ใช่เวลานี้นะอย่างเช่นเรื่องน้ำบริสุทธิ์นะ จะสังเกตดูนะ น้ำท่วมใหญ่เขาเนี่ย ไม่ค่อยมีโรคระบาด
ใช่กำลังจะเอ่ยเรื่องนี้ว่าเพราะอ่านในข้อเขียนชื่อหนังสืออะไรนะ
ใช่ไหม ใช่ไหม บันทึกมหาอุทกภัย
<laughs> เพราะว่าผมประทับใจตรงนี้
<laughs> อันนี้
หมอคุณหมอวิชัยบอกว่าปัญหาเรื่องน้ำดื่มเนี่ยไม่มีเลยเพราะว่าทางอย.ได้กระจายอำนาจในการผลิตน้ำไปยังจังหวัดต่างๆใช่ไหมให้สาธารณสุขจังหวัดเป็นคนประทับตาอย.
ต้องถูกต้องถูกต้อง ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
แทนเลย แล้วก็คือที่น่าสังเกตซึ่งคุณหมอวิชัยเดี๋ยวจะอธิบายต่อก็คือว่าโรคระบาดไม่มี
ครับ โรคระบาดไม่มีเพราะว่าโรคระบาดที่รุนแรงร้ายแรงนะเป็นแล้วถึงตายเนี่ยนะก็คืออหิวาก็คือโรคท้องร่วงอย่างแรงนี่แหละแล้วถ้าติดน้ำอยู่นะติดน้ำอยู่แล้วก็ท้องร่วงอยู่นะ
จะถ่ายลงน้ำ
ไม่ มันก็ถ่ายลงแล้วก็แพร่กระจาย
อืม
แล้วตัวเองก็ไม่มีปัญญาที่จะมาโรงพยาบาลที่จะมารับของรับอยู่รับยานะก็จะเสียชีวิตได้แต่จะพบว่านะที่ผ่านมาเนี่ยโรคระบาดเรื่องท้องร่วงเนี่ยน้อยมากเลยเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีน้ำขวดเนี่ย ซึ่งการผลิตเนี่ยมาตรฐานสากลเลยนะฮะแล้วแล้วก็เรียกว่ากระจายไปทั่วหมด กระจายไปทั่วหมดนะไปที่ไหนที่ไหนเราก็หาน้ำขวดได้กินได้
ที่มีตราอย.
ที่แล้วก็ต้องขึ้นตราอย.ทางนั้นเพราะว่ามันเป็นกฎหมายว่าน้ำดวดที่น้ำขวดที่ทำถ้าจะ จำหน่ายเนี่ยนะไปจำหน่ายทั่วไปจะต้องไปขออย.ก่อนเพื่อที่จะกำหนดมาตรฐาน เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น อย่างน้ำสะอาดเนี่ยเดี๋ยวนี้เราดีขึ้นมากไม่ใช่ว่าเพิ่งไม่ใช่เพิ่งเป็นนะไม่ใช่เพิ่งเป็นนะตอนสึนามิอ่ะ สึนามิตอนนั้นเนี่ย ปัญหามากกว่าตอนไอ้น้ำท่วมนะเพราะว่าศพเนี่ยเป็นพันๆศพนะ
ใช่
แล้วก็มีปัญหามากเลยทีเดียวนะแต่ปรากฏว่า ไม่มีโรคระบาดเรื่องท้องเสีย นะฮะแล้วสมัยก่อนนั้นตอนที่น้ำท่วมหาดใหญ่คงจำได้ที่ที่ที่เริ่มครั้งแรกเลยที่ถนนไปขวางทางน้ำแล้วทำให้ท่วมมากเลยนะแล้วก็ ปรากฏว่าก็กลัวกันมากว่าจะมีเรื่องอหิวาระบาดน้ำท้องร่วงระบาดนะปรากฏไม่มีฮะเพราะว่าคนทุกคนเนี่ยกินน้ำขวดหมดฮะ
ว่าท่านเป็นคนอ่านหนังสือมากที่สุดในบรรดาเพื่อน รุ่นเดียวกัน แล้วก็ช่างจดช่างจำถ้าคุยกันเนี่ยจะคุยกันยาวเลยวันนี้เราเลือกคุณภาพแห่งชีวิตปฏิทินแห่งความหวังจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน มา จุดสำคัญในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ นะเกี่ยวกับเรื่องการหยูกยารักษาโรคซึ่งคุณหมอวิชัยก็ได้เล่าหลายเรื่องด้วยกันคือถ้าให้ท่านคุณหมอวิชัยพูดทุกย่อหน้า ของอาจารย์ป่วยเนี่ยพูดได้หมดใช่ป่ะ
ย่อหน้าละตอน
ถ้าจะทำจริงๆก็ต้องย่อย่อหน้าละตอนเอาละเราอยากจะจบ
ย่อหน้าละตอนใช่
นะฮะอยากจะให้คุณหมอได้พูดสรุปหน่อยว่า งานคุณภาพแห่งชีวิตปฏิทินแห่งความหวังจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนเนี่ย ให้แรงบันดาลใจโดยเฉพาะกับตัวเองเนี่ยกับการงานของตัวเองเนี่ยอย่างไร
ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ท่านได้สรุปสิ่งที่ควรมีคนเป็นกับชีวิตคนคนหนึ่ง จากคนคนหนึ่งก็คือคนทุกคนในประเทศนี่แหละ ว่าควรจะมีอะไรได้บ้าง นะฮะ
แล้วเป็นคนสามัญสรุปแบบเป็นคนสามัญ
แล้วอันนี้เหมือน เป็นแบบคนสามัญเลยและนี่แหละมันเหมือนลายแทงเลย คือสิ่งที่เราเนี่ยเดินตามเนี้ย นะฮะเดินตามนี้แหละนะฮะแล้วในที่สุดเนี่ยก็จะทำให้ มนุษย์แต่ละคนนะประชาชนแต่ละคนเนี่ยนะเขาได้รับสิ่งที่ควรจะมีและขณะเดียวกันประเทศชาติก็จะมีความเจริญมีความร่มเย็นเป็นสุขเพราะว่าประชาชนเนี่ยเขาเป็นสุข
ผมถามสองถามคำถาม ลายแทงเนี้ย มีลายแทงไหนบ้างที่ถูกปฏิบัติแล้วยังไม่ได้บอกว่าสำเร็จ พูดคร่าวๆได้ว่ามีกี่
มี
มีกี่ย่อหน้าที่ถูกปฏิบัติแล้ว เดี๋ยวผมจะถามต่อว่าแล้วย่อหน้าไหนที่ มันยกระดับไปจนถึงตรงกับความหวังของอาจารย์ป่วยหรือเกินความหวังที่คุณหมอวิชัยพูด
ครับจริงๆในเรื่องของราคาพืชผลเนี่ยนะที่ชาวไร่ชาวนาเนี่ยนะชาวไร่ชาวนาเกษตรกรเนี่ยยังยังยังโดยโครงสร้างเนี่ยเขายังอยู่ในภาวะที่ยากลำบากมากนะฮะ ในการที่เขาต้องมีความเสี่ยงนะตั้งแต่การผลิตมีโอกาสที่ จะเจอศัตรูพืชโอกาสที่จะเจอน้ำแล้งโอกาสที่จะเจอน้ำท่วม พอผลิตมาได้เยอะก็มีโอกาสที่จะเจอราคาตกต่ำ มีความเสี่ยงสูงมากเลยทีเดียวนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ ผมคิดว่ายังต้องการที่จะต้องดูแลนี่มากเลยทีเดียวในส่วนนี้นะฮะ เรื่องเอ่อเรื่องอุบัติเหตุท่านพูดถึงนะว่าชีวิตของท่านเนี่ยนะทุกคนเนี่ยไม่ควรจะตายแบบแบบโง่ๆคือเช่นถูกรถชนตายถูกฆ่าตายถูกอะไรต่างๆนะ ประเทศเรานี่อาชญากรรมการฆ่ากันตายนี่ยังเยอะมากนะฮะและอุบัติเหตุนี่ยังเยอะมากที่จริงสสสเนี่ยพยายามรณรงค์เรื่องนี้นะและประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะยกตัวอย่างเช่นแต่ละช่วงเทศกาลเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยเช่นเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์เนี่ย ทุกคนดื่มเหล้ากันมากแล้วก็ไปขับขี่ยานพาหนะโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์แล้วตายเนี่ย เคยขึ้นไปเรื่อยๆนะจากสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยขึ้นสูงสุดถึงแปดร้อยแล้วก็เหมือนกับสิ้นหวังแล้วเพราะมันเป็นงานที่ทุกคนเนี่ยไม่สนใจชีวิตแล้วนะสนุกกันแบบสุดเหวี่ยงแล้วก็ไปตายพิการกันเยอะมากนะแต่ขณะนี้เนี่ยเราสามารถรณรงค์จนกระทั่งช่วงเทศกาลเนี่ยถ้าติดตามข่าวนะตายเหลือประมาณสามร้อยกว่าคนผมเชื่อว่าที่อาจารย์ป่วยหยิบอันนี้ขึ้นมาเนี่ยนะ เพราะเป็น เป็นคำสอนของพุทธศาสนาซึ่ง เหมาะสำหรับคนส่วนใหญ่ของประเทศง่ายๆนะฮะง่ายๆสำหรับคน คนคนส่วนใหญ่ในประเทศท่านจึงหยิบอันนี้มานะฮะ
ครับ คือทั้งหมดที่เราคุยในช่วงสนทนาบันดาลใจ เราได้คนที่ให้ความบันดาลใจ ไม่ใช่ให้ความบันดาลใจกับ คนรุ่นเดียวกันเท่านั้น หมายว่านักเรียนแพทย์ในสมัยโน้น หลายสี่สิบกว่าปีไปแล้วเนี่ยยังให้บันดาลใจในคนรุ่นต่อๆมา และในหมู่เพื่อนฝูงด้วย วันนี้ เราเอาลายแทงของอาจารย์ป่วย ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจของทุกคนมาพูดคุยกัน ผมคิดว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังก็คงได้สาระพอสมควร ยังไงก็ลองอ่านลายแทงนี้ดูนะฮะ แล้วลองดูซิว่า เราจะนำพาตัวเราเองและสังคมเนี่ย ไปสู่อุดมคติ ที่เป็นลายแทงของอาจารย์ป่วยที่ชื่อว่า คุณภาพแห่งชีวิต ปฏิทินแห่งความหวัง จากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนได้อย่างไร วันนี้ผมกับคุณหมอวิชัยโชควิวัฒน์ขอลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งเราสิ้นลมหายใจ สาธารณสุขสำหรับชีวิตเป็นเรื่องที่พวกเราควรจะได้รับอย่างเท่าเทียมนะคะ เพราะนั่นหมายถึงคุณภาพชีวิต ความสุขที่จะส่งผลต่อการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขตลอดไปค่ะ ส่วนในช่วงนี้ได้เวลาของอลินกับช่วงการ์ตูนบรรลือโลกกันแล้วนะคะ วันนี้อลินจะพาไปแง้มกระเป๋าของโดราเอมอนกันค่ะ ว่าจะมีสิ่งพิเศษอะไรอยู่ในนั้นบ้าง ติดตามชมพร้อมๆ